ลีลาวดีหรือ จำปาลาว สีแดงๆ อันนี้ต้นใบหนาดครับ ใครรู้จักใบหนาดไหมครับเนี่ย ใบหนาดหรือต้นหมี่ครับภาษาอีสานเรียกว่าต้นหมี่เด้อ แต่ภาษาภาคกลางเรียกใบหนาด ต้นใหญ่นะ ใบหมี่ ต้นใหญ่ โมกหอมนะครับตรงเนี้ย ต้นใหญ่ โมกยังมีต้นใหญ่ๆอยู่นะครับแถวเนี้ย มีอยู่หลายต้นอยู่เลยครับ โมกหอม นี่ก็ต้นใหญ่ครับ คนละโมกกับที่เขาไปทำขายที่ ในกรุงเทพนะครับที่เขาทำ เป็นไม้ประดับอันนั้นคืออีกโมกหนึ่งอันนี้คือโมกใหญ่นะครับโมกขาวโมกหอม โอเค วัดป่าโน่นบักอือโอ้เสียงแมงอีห้องเท่านั้นเลย จักจั่นคือเงียบแต่ว่า เบิดย่ามมันหรือบ่ โอ้ย น้ำไผ่ก่อตาได้เนี่ยยืนเนี่ย มานอนนาเด้อ มาเที่ยวก่อนเจอตะกรวดตัวเบ้อเร่อเลยอยู่ทางเข้านาเรา อืม มีตะกรวดตัวใหญ่มาก มาเที่ยวก่อน
ยอด ใครจะโมได้
โอ้ เจอรถไถเข้าไปตาป่าต้นอะไรก็ไม่เหลือ ป่าไผ่ป่าประดู่ ป่าไม้ ต้นว่าไม่เหลือเลย บนรถไถ ถ้าบ่ติดวัดนี่มาเหลือหยังแล้ว นี่ต้นบักหว้าใหญ่ ต้นหว้าใหญ่ ป่าไผ่นกกระปูด มีนกเจ้า ต้นว่าที่ยังหลงเหลืออยู่ต้นประดู่ ต้นหว้าใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นบักหว้าใหญ่ อุ้ย ป่าไผ่ โอ้ มารอบนี้บ่เหลือแล้วเว้ย รถไถมาดันออกบ่ล่ะกอไผ่ เหลือแต่ต้นหว้านี่ก็ต้นหว้า ป่าไผ่ กอไผ่นี่เลี้ยว โอ้นกกระปูดนกกระปูด นกกระปูดตาแดง ไฟมาเผาปนแล้วแถวนี้ พอไฟเผามันก็ หมดแล้วป่าไม่เหลืออะไรแล้ว คนมาเผาหาของป่ามันก็ไม่เหลือดิแบบนี้ หมด ตายหมดแบบนี้ เหลือต้นหว้าอยู่ตรงนี้ คนมาเผานาเผาป่าหมดเลย ดูดิครับเผาป่าหมดมันจะเหลือแล้วอย่างเนี้ย เอามาเผาป่าหมดเลยครับโอ้ไม่เหลือเลยแบบนี้ ไม่เหลือเลย มันจะเหลืออะไรแบบนี้ ไฟต่ำเขา คนมาหาของป่าแล้วก็เผาป่าครับ โอ้ หมดกันแบบนี้ สภาพ อย่างที่เห็นครับ มาปีก่อนมาช่วงปีใหม่ ตรงนี้มีตัวแลนตัวตะกรวดวิ่งกันพลาดเลยนะครับ รอบนี้เป็นแบบนี้ละ อย่าว่าแต่นั่นเลยกิ้งก่าก็ไม่เหลือตายหมดแบบนี้ เหลือต้นหว้าต้นนี้ ยังอยู่ ไม่รู้ปีไหนก็จะมาขโมยตัด ใหญ่อยู่นะ ต้นหว้าป่า ลำต้นมันก็สวยอยู่ด้วย กลัวจะไม่เหลือเพราะความงามมันนี่แหละ ใหญ่อยู่นะประมาณ หนึ่งคนโอบอยู่นะหว้าต้นนี้ สูงลิบเลย ต้นหว้าป่า มะม่วงดกนะปีนี้ ดูดิครับมะม่วง โอ้โห เป็นพวงเป็นพวงเลยครับมะม่วง ดูดิครับ มะม่วงดกมาก ดูนะ จนเลี่ยพื้นเลี่ยดินเลย ปีนี้มะม่วงดกจริงๆไม่มีราคาหรอกแบบนี้ พวกที่ทำสวนมะม่วงขาย ดูดิ มะม่วงดกมาก เป็นพุ่มเป็นพวง ป่ายางนาครับ ป่ายางนา มุมเนี้ย ป่ายางนามุมนี้โอ้ โหไว้เป็นป่าเลย เยอะเลย เขาหาเห็ดกันได้นะพอได้กินเห็ดอยู่หน้าเห็ด เนี่ยอยู่มุมนี้ ป่ายางนาอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบสามสิบต้นอยู่ครับ ต้นก็ประมาณนี้ มุมนี้ ส้มโอไม่มีลูกเลยปีนี้ เห็นไหม ส้มโอมโดนน้ำท่วมปีนั้นตาย รอดมาอยู่ได้ต้นเดียวครับ ป่ายางนาอยู่มุมนี้ ปลูกไว้เป็นแนวทางนี้ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นป่ามะม่วงครับโดนน้ำท่วมมะม่วงตายหมด มะม่วงเหลืออยู่ไม่กี่ต้นเองครับ นี่ขนาดไม่กี่ต้นยังมีลูกนะเนี่ยอกล่อง อันนี้อกล่องครับ ไม่ใช่เนี่ยอกล่อง อกล่องไม่หน้าตาแบบนี้ อันนี้หัวช้างครับ มะม่วงหัวช้าง มะม่วงหัวช้างครับ โอ้ ลูกงามอยู่นะ โอ้สุกตรงนี้ ร่วง สุกและร่วงครับตรงนี้ สุกร่วง ดกอยู่นะ อันนี้สุก ได้แล้วครับสุกร่วง ส่วนฝั่งนี้ก็ มะม่วงอยู่ตรงนี้ มะม่วงอยู่มุมนี้ แก้มแดงแล้ว มีมะม่วงอยู่ ปีนี้มะม่วงดกมาก มะม่วงดกมากครับปีนี้ ให้ดู ปลูกมะม่วงไว้เป็นมะม่วง หัวช้างครับทางนี้เป็นมะม่วงหัวช้าง เยอะอยู่ มะม่วงหัวช้างครับต้นนี้ไม่เป็นลูกเลย อันนี้ก็หัวช้างครับ หัวช้าง ฝั่งนี้ไม่มีลูกเลย ยางนาผมอยู่ตรงโน้นครับสี่ห้าต้น ปีใหม่มาหญ้าพวกนี้ยังไม่นั่นนะ ปีนี้ อันนี้คือป่ายางนาผมมุมนี้ ต้นโตหน่อยมีอยู่ห้า ห้าต้นหกต้นครับ แต่ว่าที่ทางด้านโน้น มะม่วงดกครับปีนี้ ได้มะม่วงสุกมาลูกหนึ่ง เมื่อก่อนตรงนี้มีขนุน ขนุนอยู่สองต้นนะครับ โดนน้ำท่วมขังตาย ขนุนไม่ทนน้ำครับ ก็เหลือแต่เนี้ย แค่นา มีแค่นาอยู่ต้นหนึ่ง โค่นต้นคอย โค่นคอยโค่นคอย ความฝันก็คืออยากจะขุดลอกตรงนี้ให้มันเป็นบึงครับ อยากจะขุดลอกตรงนี้ให้มันเป็นบึง ทำเป็นบึงน้ำ กักเก็บน้ำแล้วก็ปลูกกระท่อมตรงนี้ ครับใต้ต้นยางนาเนี่ย ความฝันนะครับ ฝันว่า กระท่อมปลายนา พามาเที่ยวทุ่งนาครับทุกคน มาสั่นหัวคอนมาเลย ไถนาแล้วเนี่ย นี่อกล่อง โอ้เป็นพุ่มเป็นพวงแล้วครับอันนี้ ดอกมากมะม่วงปีนี้ นั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน มายงชิดอยู่ทางด้านนี้ เถียงนาน้อยคอยนาง สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่า ทางอุดรก้อนเมฆแลน นกจันแหวนแจดแจดห้องห่วงเขาก็แค่เหลือง <laughs> สูบน้ำเข้านาปัง สูบน้ำจากห้วยมาครับ มะม่วงดกมากปีนี้ ข้าวกำลังงาม ข้าวแตกกอแตกรวงแล้วครับ ข้าวนาปัง ทางโน้นเหลืองแล้วทางด้านโน้นเหลืองแล้ว ลมพัดเย็นดีครับมาทุ่งนา มาดูข้าว เลี้ยวมองท้องนา เววาเมื่อคราหน้าเกี่ยว เคยได้จับเกี่ยว เกี่ยวข้าวรวมกับการดาดูมะม่วงครับมะม่วงดกมาก อันนี้ อกร่อง อกร่องสวนครับ น้ำดอกไม้นะ ทีแรกเข้าใจว่าเป็นอกร่อง น้ำดอกไม้ทั้งนั้นเลย ปลูก ทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ได้ดูแลอะไรเลยน้ำดอกไม้ถ้าไม่สุกนี่กินไม่ได้เลยเปรี้ยว ปีที่น้ำท่วมนะน้ำท่วมไปหมดเลยนะเนี่ยแถวนี้ท่วมไปหมดเลย โอ้บรรยากาศดีครับ ทุ่งนาครับได้มะม่วงสุกมา โอ้ดูต้นนี้สิครับ ดูมะม่วงต้นนี้สิ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดกจริง อันนี้มะม่วงหยังเนี่ยอกล่องวะ โอ้อกล่องสวนครับ อกล่องของแท้ครับพี่น้องอันนี้ อกร่องอกร่อง อกเล็ก อกร่องแต่อกเล็กครับ ดกอยู่นะ มะม่วงอกร่องในสวนครับ ดกอยู่ปีนี้ส่วนอันนี้เขียวเสวยใช่ไหมเนี่ย โอ้ อกร่องดกอยู่ครับ พอได้กินอยู่นะปีนี้มะม่วง ดกอยู่ครับอกร่อง โอ้สุกมาในกินข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนนะ สุดยอด โอ้ยมีลูกเน่าลูกร่วงโดนแมงกิน นี่ขนาดปล่อยธรรมชาตินะเนี่ย ลากดินเลยครับ โอ้โห ดกดกดก เต็มเลยเป็นพวงเป็นพวงเลยครับมะม่วงอกร่องปีนี้ อกร่องสวนของแท้ แต่ว่าเจ้าของไม่อยู่เฝ้ามันจะเหลือให้กินไหมเนี่ย จะเหลือให้กินไหม ส่วนนี้เขียวเสวยครับพี่น้อง ตัวนี้เขียวเสวย พอได้อยู่นะ เขียวเสวยก็ พอได้กินนะครับแบบนี้ ปีนี้มะม่วงดกอยู่ นี่ โอ้ กลัวอย่างเดียวกลัวเจ้าของก็จะมาสอยไปก่อน กลัวเจ้าของก็จะมาสอยไปก่อน ไม่มีคนเฝ้า ปลูกธรรมชาติครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบธรรมชาติ ปีนี้ ทั้งเขียวเสวยทั้งอกล่อง พอได้กินครับแบบนี้ พอได้กินอยู่ครับแบบนี้ อกร่องสวนของแท้ของแท้ เขียวเสวยครับ ตรงนี้ พอได้กินอยู่ครับ โอ้ มันเก็บได้แล้วนะนี่มันแก่แล้วเนี่ย พอเขียวเสวยแก่กว่านี้มันก็สุกแล้วครับ โอ้ผักติ้ว ต้นผักติ้ว โค่นละปวกกินปวกกินโคนมันครับปวกกินเงามัน โค่นละ ขนาดโค่นแล้วยังไม่ยอมตายนะเนี่ย โค่นมาพิงต้นนี้ ผักติ้วป่า ผักติ้วโค่นแล้วครับ โอ้โห เสียดายก็แต่ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ที่มันโดนน้ำท่วม ตายหมดครับ ลำไยก็ตาย มะกรูดยังอยู่ มะยงชิดต้นนี้ ได้กินลูกอยู่นะปีนี้ โอเคครับ กลับจากนามาแล้ว ได้มะม่วงมาถุงหนึ่ง โอ้โห แดดงัวพอจะพ้นห้องโอกโอกอยู่อยากกินน้ำเด้ว่าซั่น <laughs> บักเอือเจ้าคือบ่เก็บมาเครือมันเหี่ยวไว้แล้วน่ะ บักเอือ โอ้บ่กินกะสิปลาที่แม่มันเน่าที่เครือมันเหี่ยวแล้ว <laughs> เอามาไว้นี่แล้วเอามาไว้บ้านเลย ได้แล้วได้แล้ว โอ้ โอ้โหร้อนครับพี่น้อง ร้อนร้อน ไปเก็บมะม่วง ที่ทุ่งนามา น้ำบาดาลก็ไหลบ่แห้งเด้ นี่เด้ตำมะฮุ่งนี่มันยังเฮา เก็บมะฮุ่งนี่ไปตำ ตำว่าท่านกินแล้วแต่หิว นี่ก็ต้นนี่ เอาไปตำให้มันแล้วนี่ โอ้ร้อนร้อนร้อน โอเคกลับถึงบ้านแล้วได้มะม่วงมา ถุงหนึ่ง